ไปกันเถอะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องแพรแพรเกมช็อปและ
เราจะมาเล่น
ดี ไอ วาย แพรแพรเกมช็อปนะคะ
จะมาเล่นเก
วันนี้เราจะมาเล่นลิฟต์ผีกันค่ะ
ม
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ
นะคะ
ทุกคนมารวมตัวกันค่ะ
ผมเลือกซื้อก็คือพวกที่แพง
วันนี้
ที่
มีแพตตี้เสื้อฟ้ามานะคะ
กับ
กับน้องแพรสุดฮิต
ที่
เราเคยเล่นกับน้องแพรพามาแล้วนะคะ
แพตตี้แบบพี่เพ พี่เพ
แล้วจะไปซื้อสปริงตอนนี้เราเงิน
แล้วก็เพพักอะ
ตอนนี้เราอยู่ลำดับที่สองเยอะเงินเยอะนะคะ
เราเงินที่
ตอนนี้เงินเยอะ
ซื้อมั่ง
เราก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะ
เข้าใจแบบ เดินแบบนี้
ไปเลือกซื้อก่อนนะคะทุกคน
ไปแล้ว อู้แบบอะไร
เดี๋ยวเราถ้าเราเลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะ
อ่ะ ได้ยินเสียงด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งเข้านะพี่
เข้าแล้ว เสียง
เราซื้ออาวุธนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปในลิฟต์แล้วนะคะ ทุกคน
เย้
เพื่อนเราอ่ะ
ได้แล้ว
น้องน้องเราก็เข้าไปในลิฟต์แล้วเรียบร้อยนะคะ
เล่น
เราซื้ออันเอ่ออุปกรณ์ item ใช่ไหมคะ
มาเต้นกันดีกว่า
พี่แพรไปไหนอ่ะ
คือเยอะมาก เยอะสามอันเปลืองเงินสุดๆ
ขอหนูฟังได้ไหม โอ้ยขอหนูฟังก็ได้ เดี๋ยวเราไปเล่นก่อน
โอ้เข้ามาก็ล้มเลย ทุกคนเรามาแล้ว อ่ะแล้วก็เราก็จะรอลิฟต์เปิดเอาลิฟต์เปิดแล้ว
โอ้พี่แพรมาแล้วนะคะ คนพี่แพร
อ้าอ้า
มันคืออะไรเนี่ยไม่กล้าแล้ว
ย เอส ซี พี ไงใช่ไหม
มันไม่ใช่เอ พี พี มันเป็นมิกกี้เมาส์
ผี ผี ผีตัวนั้นแน่เลยอะ
พี่แพรอยู่ขึ้นข้างบน
แพตตี้ดูพี่ซื้ออันนี้มาเยอะมากเลยอะ มันลั่นนะ <laughs> มันก็เลยเยอะ
พี่แพรพี่แพรลงไปแล้วเหรอ
เปลืองเงินมากเลย พี่ พี่รู้นะว่าแมปชื่ออันนี้มันคือตัวอะไรอะ
พี่แพรฮ่าฮ่าฮ่าแพรอยู่ตรงนี้
เออ รู้แล้วค่ะ
ไม่
ทุกคน
อยู่ข้างล่าง ดีนะที่อยู่ข้างบนแล้วก็เอาไฟมาเปิดเอาไว้
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ไม่มีไฟอ้า
พี่แพร
ตัวอะไรอ่ะ ถ้าใครเข้าไปโดนแน่เลยอ่ะ ตัวนี้นี่นะตัวตลก
อ๋อมันเลอะแล้วมันคือชักกี้
ตัวต ตัวตลก ตัวตลกสุดคิ้ว
มันไม่ใช่มันคือ
ตัวตลก
มันคืออะไรอ่ะจำไม่ได้
ตัวตลก
มันไม่ใช่
อันนี้ ตอนนี้เราก็มาในลิฟต์แล้วนะคะทุกคน
พี่แพรตายใช่ไหม้
อยู่ในลิฟต์แล ว
อันนี้เสียงพอได้ไหมอ่ะ เพิ่มเสียงมาแล้ว โอเคไหมนะทุกคน
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แล้วก็อันนี้เราเข้ามาลิฟต์ที่สามนะคะ
เฮ้เลย
ตอนนี้เราไม่รู้ว่า เอ่อ ตอนนี้อยู่ลิฟต์ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ ต่อไปมาลุ้นกันทุกคนมาทายกันว่า
ไปกันเลย
ลิฟต์ที่ต่อไปเราจะไปเจออะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอก
อุ้ยมีแต่คนรู้มาอุ้ยอะไร
โอ้ยมีแต่คนมารุมเต็มเลย เฮ้ย
เบลเฟงกี้ใช่ปะไม่
ตัวนี้นี่มันแบบเป็นน้องหมีอ่ะ ชื่ออะไรแม่โมจำไม่ได้
อะไรอ่ะ
เฟกกี้หรือเปล่า
เฟกกี้
ฮันนาฟิกก็ก็อยู่ตรงก๊อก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 
อ้าตัวอะไรเนี่ย
โอ้
น่ากลัว
พี่แพง
กลัวจังเลยอ่ะเข้าไปในลิ้นตัวอะไรก็ไม่รู้
ทุกคน รู้ไหมว่า อันนี้อ่ะเราต้องออกไปจากประตูตรงนี้อ่ะที่มันเป็นเหล็กใช่ไหม
พี่แพหนูปิดแล้ว
เราจะเข้าไปในประตูเหล็ก แต่ว่าต้องมีคนเปิดให้เราแต่เราจะไม่เข้าไปนะคะทุกคน มันเป็นแอน
ด็อกดี้
ช็อกกี้อะไรไม่รู้อ่ะ ไฟแอนซ็อกกี้ซ็อกกี้ซ็อกกี้
เย้ตอนนี้เราเจอแล้ว
ไม่รู้นะคะแพตตี้พูดหน่อยค่ะ
โอ้เย
สวัส้ดีค่ะ
เสียงมันมากเลยนะคะตอนนี้
อืมเย้
เหมือนในเล่นเกมอยู่เลยนะคะ
ชนะแล้ว
ทุกคน
ต่อไปรุ่นอะไรติ๊กตอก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 
ถ้าเกิดเราเจอผีเราต้องเพ่นเลยใช่ไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ทุกคนเราขอลดเสียงนะคะทุกคน
มาแล้ว
เราใส่หูฟังมันเยอะเกินไป
เหมือนเดิมเหรอ
อะไรเนี่ย โลโก้โรบอ
มันเป็นตัวที่เป็นสไปเดอร์แมน
ก อ่ะเสียงอะไรอ่ะ สไปเดอร์แมนจริงๆด้วยทุกคน
ไม่มันคือตัว
มันเป็นผีหรือเปล่า ก็นั่นแหละผี
ผี ผีน่ากลัว
ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครติดตามช่องนี้ก็ขอให้ มีความสุขนะคะ
ติดตามช่อง ติดตามช่องนี้ด้วย
ตัวนั้นไงตัวนั้นใครเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยอ้าอ้า ตายแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยมาเข้าลิฟต์ไม่ทัน
มันเร็วมากเขา ตานี้พี่จะแบบพรีเมียมพรีเมียมนะคะ เราจะ
ง่ายมาไม่
ไม่เสียเงินนะคะ เราจะแค่ซื้อแค่โคมไฟหนึ่งอันเนาะแพตตี้เนาะ
เอามองไม่เห็นแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
ตอนนี้พี่มองไม่เห็นมากเลย ตอนนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้มืดมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยเอา
มาแล้ว
อ๋อนี่ไงมาแล้ว เราก็จะไปซื้อแบบแพตตี้เราไปซื้อไฟใช่ไหม
ดูแล้ว
ซื้อไฟแค่อันเดียวเนาะ ไม่เปลืองเงิน
เออ ไปเลยจ้า
แพงมากเลย
เฮ้ย
นี่มันเสียเงินน่าจะไม่กี่บาท
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เมื่อกี้มันวิ่งเร็วมากเลยใช่ไหม
ใช่ผีตัวนั้นวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคน แต่ว่าผีตัวนั้นผีทุกตัวสามารถ เข้าไปในลิฟต์ได้
แต่ว่าผีตัวที่มันเละเตี้ยๆสามารถเข้าไปในลิฟต์ได้แต่ถ้าเกิดผีตัวยาวเข้าไม่ได้
ไปดูกัน
แต่มันก็เข้าได้หมดแล้วนะคะทุกคน
ว้า วมาแล้ว
เอาตัวน่ากลัว
ต้องรอดชีวิต
ทุกคน อันนี้อ่ะน่ากลัวมากเลยนะคะ ถ้าใครเข้าไปในบ้านมันก็จะขังนะคะ ทุกคน เราเคยลองเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะทุกคน ทุกคนดูนะหน้าต่างมันก็จะปิด ทุกคนเขาจะออกไม่ได้ตลอดไปนะคะ แล้วก็จะมีผีโผล่มา น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน
แพมอย่าเข้าไปดิ
แกทำอะไรแพตตี้
นี่ไงคะทุกคนปิดหมดแล้ว
นี่มันปิดหมดแล้วประตูก็ปิด
แต่คนข้างในทรมานแน่ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย ทุกคนเราก็จะเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ไปดูลิฟต์ต่อไปก่อนนะ ถ้าลิฟต์มาแล้วเราก็จะ
ต่อไป
ไปดูกันนะคะ
ดูติ๊กต่อไปตึ้งตึ้ง
คือคือ
ทุกคนครูบอดี้แบบนี้ ในลิฟต์นี้น่ากลัวสุดๆเลย
น่ากลัวว่ะ
น่ากลัวมากๆ
ช่วยหนูด้วยพี่พา
อะไรแพตตี้
น่ากลัว
แพตตี้ออกไปเหรอ
ใช่
ตอนนี้แพตตี้กำลังสถาสถานการณ์เริ่ม น่ากลัวแล้วค่ะทุกคน
น่ากลัวมากมาก
อ่าปิดลิฟต์แล้วนะคะ ไปดูลิฟต์ต่อไปกัน
ต่อไป
โย่โย่ มาแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยเปิดไฟก่อน
มาดูกัน โอ้โอ้แบบนี้พี่เคยเห็น
คืออะไรเหรอพี่แพร
มัน จะมี ใช่แล้วเอเลี่ยนนะคะทุกคน น่ากลัวมากเลยอะ ทุกคนอย่าเข้าไปใกล้มันนะน่ากลัวสุดชีวิตเลยอะถ้าใครไปโดนแสงนั้นจะตายกันหมดเลยนะคะทุกคนน่ากลัวมาก
เมื่อกี้เกือบโดน
เพราะว่ามันจะดูดกลืนเข้าไปแล้วเราก็ตายในที่สุดเลยนะคะทุกคน เฮ้ยเอเลี่ยนมา เอเลี่ยนมาแพตตี้เห็นไหม
ฮะ
เราจะเดินเข้าไปใกล้เอเลี่ยนนะคะทุกคน เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพื่อพาตายไปแล้วนะคะทุกคน โอเคจบ ตายแล้วนะคะทุกคน
พี่ตาย
อ่าแล้วก็วันนี้เราจะไม่มี item โอเคไหม ตาต่อไปตานี้แหละเราจะไม่มี item
ไปกันเลย
แป๊บนึงเราขอพิมพ์ใส่เพื่อนกันนะ
ไม่มีไอเทมจ้าไปเลยจ้า
ทุกคนตอนนี้น้องๆเราเข้าไปในลิฟต์แล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เรา เอ่อไปเดินเล่นนิดนึงแหละแล้วก็จะไปนะนะคะทุกคน
อย่ารอให้มันเข้ามาติค่ะ
โอ้แล้วก็ลงมาท่าเดิมด้วยนะคะ ตานี้ก็ลิฟต์ปิดนะคะทุกคน ลิฟต์จะปิดแล้วเดี๋ยวงั้นเราไปชมด้านนอกกันนะคะทุก S อันนี้ถ้าใครหล่นลง ถ้าใครหล่นลงไปก็จะเจอ เอส ซี พี นะคะทุกคนน่ากลัวมากมาก
พีพีไม่ลงแล้ว
มากมากมาก ทุกคนขอจบคลิปเพียงแค่ นี้นะคะ เราก็จะไปเล่นแบบอื่นกันนะ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อนนะทุกคน น่าดูเล่นได้เลยนะคะ